มาวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์มองทีไรเห็นพระยิ้มรับฟ้าทุกที สมบัติผลัดกันชมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมพระบูชาที่มีคุณลักษณะสวยน่าเคารพน่ากราบน่าปลาบปลื้มใจมีทั้งพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณเพื่อนๆที่มีความเชื่อนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมพระบูชายิ้มรับฟ้าเจ้าพระคุณ สมเด็จพระพุทธจารย์โตครบ100 ปีที่ท่านมรณภาพไปนะครับ พิธีที่ วัดระฆังนั้นในหมู่นักเลงพระในหมู่นักสะสม ย่อมเป็นที่ชื่นชมเพราะทราบว่าเป็น พิธีที่ยิ่งใหญ่นะครับรวมกันถึงในการจัดสร้างในรุ่น100 ปีเมื่อปี 2515 นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินีนาถได้เสด็จมาร่วมพิธีเททองและก็พุทธาภิเษกในสมัยนั้นเองต้องถือว่าเป็นพิธียิ่งใหญ่เพราะเป็นพิธีหลวง ครูบาอาจารย์พระเกจิสมัยนั้น มาเป็นร้อยร้อยรูปนะครับ ในนั้นก็จะมี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ทรงธรรมนะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังหลวงปู่เตวัดสามงามซึ่งเป็นผู้ทรงวิทยาคุณอย่างยิ่งใหญ่ในการจัดสร้างในวันนั้นเองเนี่ยนะครับหลวงปู่โต๊ะเคยเล่าให้ฟังว่าได้นิมิตเห็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ยท่านมาร่วมในงานพิธีปลุกเสกตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในการสะสมในเรื่องของพุทธคุณธรรมคุณและก็สังฆคุณนั้นยิ้มรับฟ้ารุ่น100 ปีนักเลงพระนักสะสมย่อมจะต้องไม่พลาดในรุ่นนี้เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่ 5 เสด็จดำเนินพระราชกฐินที่วัดระฆังท่านจะทรงตรัสไว้ว่ามาวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์มองทีไรเห็นพระยิ้มรับฟ้าทุกทีนี่เป็นประวัติอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านในสมัยนั้นมักจะกล่าวถึงพระประธานที่ชื่อพระยิ้มรับฟ้าครับในวาระในการจัดสร้างพระบูชายิ้มรับฟ้ารุ่นอนุสรณ์100 ปี 2515 นะครับมีพิธีที่ยิ่งใหญ่ 3 วาระด้วยกันเลยทีเดียวครับหนึ่งในนั้นก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาเททองและมาพุทธาภิเษก โดยพระเกจิผู้ซึ่งประกอบไปด้วยวิทยาคุณต่างๆเนี่ยนะครับได้เข้ามาร่วมพิธีปลุกเสกในครั้งนี้นักเลงพระนักสะสมผู้ที่ชื่นชอบในวิทยาคุณของสมเด็จพระพุทธจารย์โตจึงเก็บและก็เสาะหาติดตามเพื่อที่จะสะสมในรุ่น ฉลองครบรอบ100 ปีของสมเด็จเจ้าพระคุณที่วัดระฆังแห่งนี้พระบูชา องค์ยิ้มรับฟ้าองค์นี้เนี่ยถ้าตรงฐานเนี่ยนะครับจะลงรักปิดทองและตรงขอบเนี่ยลงชาติสีแดงจะหน้าตักประมาณ9 นิ้ว แล้วเป็นเนื้อโลหะสำริด ตัวองค์พระนี่นะครับเป็นการจำลองจากพระประธานองค์จริงซึ่งเป็นพระประธานอยู่ ในอุโบสถของวัดระฆัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่เป็นการจำลองพระที่ สมัยหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 เมื่อทรงเห็นพระประธาน อย่างที่ผมเคยกล่าวไปแล้วว่าเมื่อพระองค์ท่านเสด็จเข้าไปในโบสถ์เมื่อมองถึงพระพักตร์ของพระ ประธานในวัดระฆังนั้นท่านมีความสุขเพราะว่ามองหน้าพระพักตร์ทีไร พระบาทสมเด็จในรัชกาลที่ 5 ก็ทรงเห็นว่า พระประธานนั้นแย้มพระโอษฐ์ยิ้มรับฟ้าให้กับพระองค์ท่านครับ ตรงด้านหลังขององค์พระเนี่ยต้องบอกกับทุกท่านเลยนะครับว่าเป็นหัวใจของยิ้มรับฟ้ารุ่น 100 ปีนี้มากๆเลยเพราะว่าจากการที่ผมไปได้รับพระหรืออยู่ในวงการนี้เนี่ยบางครั้งคิดว่าได้เป็นพระแท้ๆแล้วแต่ตัวพระตัวรหัสของพระในการจัดสร้างนี้ไม่ได้มีอยู่ในบรรจุพระยิ้มรับฟ้า9นิ้วเนี่ยนะครับในประวัตินั้นจัดสร้างมา515 องค์นะครับนี่เป็นเนื้อโลหะสำริดแล้วในนี้เองเนี่ยนะครับในหน้าตัก9นิ้วยังมีเนื้อนวะถ้ามีเนื้อนวะเนี่ยจะมีคำว่านอนหนูจัดสร้างมา85 องค์สิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะได้เห็นตรงด้านบนนะครับในขอบของด้านบนเนี่ยก็คือว่า ทางด้านซ้ายจะมีชะตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงด้านบนนั้นก็จะบอกเป็นในรหัสเลข ที่ในนี้ก็จะบอกว่าเลข ลำดับที่322นะครับถัดไปทางขวามือก็จะเป็นรูประฆัง ซึ่งรหัส3ตัวนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากถ้าระฆังขาดนะครับดวงชะตาไม่มีแม้จะเป็นองค์พระที่ใช่แต่ก็จะไม่มีราคาแล้วก็ไม่เป็นจุดที่น่าสะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรหัสตัวลำดับเลขที่ต้องครบ เพราะว่าถ้าไม่ครบเนี่ย มันจะไม่ใช่ราคาร่วมล้านเหมือนกับองค์นี้เลยนะครับ แล้วคำว่าอนุสรณ์100 ปีสมเด็จพระพุทธจารย์โต องค์พระรังสีเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2515 วัดระฆังโฆสิตารามนั้นก็จะต้องมี สลักไว้ตรงด้านหลังนี้เช่นกัน แม้วันนี้เราจะเป็นคนที่ชื่นชอบและสะสมในเรื่องของพระบูชาแต่พระบูชาย่อมมีวาระของการจัดสร้างมีลำดับในการจัดสร้างที่ไม่เหมือนกันถ้าวันนี้ในรุ่นนี้ จัดสร้าง515แต่เห็นบางคนมีลำดับที่600ก็ถือว่าไม่ใช่แล้วครับเมื่อเราเปิดหงายองค์พระนะครับเพื่อดูตรงใต้ฐานพระตรงด้านใน ต้องเห็นเนื้อดินไทยนะครับเพราะว่าในสมัยการสร้างองค์พระบูชาในสมัยเมื่อปี 2515 นั้นเป็นการหล่อองค์พระด้วยวิธีโบราณถ้าวันนี้ไปเปิดแล้วไม่ใช่เป็นฐานดินสีดำเป็นฐานปูนสีขาวอย่างนี้ไม่ใช่ของแท้แล้วนะครับนี่เป็นข้อพึงระมัดระวังและข้อสังเกตนะครับเรามาดูภาพรวมของพระองค์นี้นะครับผมกำลังจะบอกว่าพระองค์นี้สมบูรณ์มากๆนะครับการที่เราจะได้พระบูชาที่มีมูลค่าทางจิตใจและมูลค่าเพิ่ม ทางการสะสมเนี่ยนะครับอยากจะบอกเลยว่าการที่เราดูนั้นดูที่เนื้อผิวขององค์พระว่าสมบูรณ์ไหมลมดำไหมอะไรอย่างนี้เพราะบางทีเนื้อองค์พระที่ไม่ได้ดูแลหรือโดนความชื้นมากๆก็อาจจะขึ้นตะไคร้ขึ้นเขียวๆหรือขึ้นสนิมก็จะทำให้ตัวองค์พระนั้นได้เสื่อมของในเรื่องของมูลค่านะครับตัวนิ้วนะครับจมูกหรือว่าตรงพระเกศเนี่ยนะครับที่มักจะเจอกันเยอะเลยว่ามีหักมีบิ่นมีแหว่งตรงนี้นะครับเป็นส่วนประกอบอย่างยิ่งเวลาเข้าประกวดก็ดีหรือนักเลงพระนักสะสมที่จะบูชานิยมในเรื่องของตรงนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังและดูเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าถ้าวันนี้ได้ระมัดระวังและได้สะสมอย่างที่ผมแนะนำไปนั้นท่านก็จะได้พระดีๆแล้วมีมูลค่าสามารถที่จะส่งต่อผ่านต่อเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ครับ สภาพองค์นี้นี่นะครับต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็ครบเครื่องจริงๆเพราะว่าพระบูชาองค์นี้ได้เข้าประกวดและก็ได้รับรางวัลชนะเลิศได้ที่1ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสมบัติในคราวต่อไปนะครับ สวัสดีครับผมสุนทรงามเกียรติสิริรายการสมบัติผลัดกันชมครับผมมีสมบัติอะไรมาให้ท่านได้ชื่นชมอย่าลืมติดตามนะครับ